เรียนพี่น้องอำเภอแม่ใจถึงหกสิบหกหมู่บ้าน สามหมื่นกว่าชีวิตนะครับ ก็วันนี้เรามาเปิดได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้ามาร่วมเปิดนิทรรศการนะครับ ป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ หรือโรคสมองเฉียบพลันนะครับ ซึ่ง ทำได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือออกกำลังกายนะครับ หรือควบคุมอาหาร นะครับว่าตามใจปาก นะครับ แล้วก็สุขภาพเราก็จะดีเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอสำริดนะครับเขามาฟังคุณหมอนะครับ ซึ่งเป็นนายแพทย์นะเปิ้นจะให้คำแนะนำจะได้พ้องแล้วคนไม่ใจเขาช่วยกันครับ
กับนมัสการจะเรียนนายอำเภอและสวัสดีทุกท่านครับ ก็ในส่วนของหลอดหลอดเลือดสมอง ของประเทศไทยเนี่ยเป็นโรคที่ ถือว่าในเพศหญิงก็เป็นอันดับหนึ่งเนาะเพศชายอาจจะอันดับสองนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่สำคัญเพราะว่าถ้าถ้าเป็นแล้วมันก็จะเกิดความพิการเนาะ ทางกาย เดินไม่ได้ติดเตียงหรือถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ ซึ่งตามที่นายอำเภอได้กล่าวไปนะครับว่าซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือการควบคุมอาหารและดูแลตัวเองออกกำลังกายเนาะลดหวานมันเค็ม ซึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญเราดูแลตัวเองได้ รักษาสุขภาพตัวเองได้แล้วสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับฟังคุณหมออู้แล้วนะครับ ง่ายนิดเดียวขอพระคุณเจ้าช่วยเมตตานิดนึงครับ
เจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้ตามที่ท่านนายอำเภอและคุณหมอได้ พูดมาแล้วนั่น สิ่งที่สำคัญ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยจะต้อง งด แล้วก็ อาหารมันเค็มแล้วก็ควบคุมในการกินอาหาร อย่าไปเอาคาร์โบไฮเดรตเข้าไปในท้องเยอะเกินไป แล้วก็เมื่อเจ้าควบคุมเวลากินคือตรงเวลาสุขภาพร่างกายก็จะได้แข็งแรงสืบต่อไปขอเจริญพร
ครับ พี่น้องแม่ใจเฮาทุกท่านนะครับ ฟังง่ายๆเลย จากคุณหมอจากพระคุณเจ้านะครับ เริ่มต้นที่ตัวเราแล้วสุขภาพเราจะดีครับ